สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนท้ายสั้นนะครับก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนท้ายสั้น CBR 650R นะครับก็จะเป็นตัวท้ายธรรมดาของแบรนด์ Buffalo Wing นะครับพร้อมขายึดสำหรับปี 2019 กับ 2020 นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับอันนี้เนี่ยผมก็จะมาติดตั้งตัวปลั๊กเสริมให้ดูกันนะครับจะเป็นปลั๊กตัวนี้ ไว้สำหรับต่อตัวไฟเลี้ยวแต่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดปลั๊กของไฟเลี้ยวเดิมนะครับเราใช้หัวตัวนี้เสียบแทนได้เลยนะครับก็สำหรับตัวปลั๊กเนี่ยมันจะอยู่ใต้เบาะคนนั่งนะผมก็มาติดตั้งให้ดูกันนะครับ สำหรับปลั๊กตัวไฟเลี้ยวนะครับก็จะมี2ข้างนะครับจะเป็นข้างซ้ายกับข้างขวานะครับมันจะเป็นคนละสีกันส่วนตรงกลางนี้จะเป็นปลั๊กของไฟส่องป้ายทะเบียนนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะอันนี้จะเป็นตัวปลั๊กเสริมครับแล้วก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งตัวท้ายกับไฟเลี้ยวให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็ตัวขาไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีหัวแจ็คเข้ามาเสียบกับตัวปลั๊กต่อนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นท้ายธรรมดานะครับของแบรนด์ Buffalo Wing กับตัวขายึดเฉพาะรุ่นนะครับอย่างที่ผมบอก ก็ตัวท้ายเนี่ยเราสามารถเลื่อนระดับตรงนี้ได้นะครับมันจะไม่ตายตัวนะเราสามารถกระเถิบให้ตัวท้ายออกมาข้างหน้าหรือว่า เข้าไปข้างในตัวรถอีกหน่อยก็ได้นะครับอันนี้ผมจะยึดไว้ให้ตรงประมาณกลางๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ยึดน็อตนะครับยึดน็อตแล้วก็ติดตั้งได้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ เราสามารถเทียบดูก่อนได้นะครับมันก็จะเห็นรูยึดทั้งหมด4ตัวเลยครับ อันนี้นะผมก็ยึดน็อตไว้เลยนะครับ อันนี้เราใส่ตัวน็อตประคองไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยมาขันแน่นอีกทีหนึ่งนะ สำหรับท้ายนี้จะเป็นเฉพาะรุ่นนะครับอย่างที่ผมบอก เราสามารถใช้น็อตตัวเดิมก็ได้นะครับของตัวท้ายที่เราถอดออกมาใส่ยึดน็อตได้เลยนะครับ ก็ติดตั้งกันง่ายๆเลยนะครับเราสามารถติดตั้งเองกันได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ตัวไฟเลี้ยวนะครับก็ตัวท้ายเนี่ยเขาก็จะทำรูเป็นสำหรับขายึดไฟเลี้ยวแต่งมาให้อยู่แล้วนะครับสองข้าง เราก็ใส่ตัวไฟเลี้ยวได้เลยครับ อันนี้ผมใส่ยึดไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องขันแน่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาปรับ องศาของตัวไฟเลี้ยวอีกตามที่เราต้องการนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะเราก็เอาสายไฟเลี้ยวเนี่ยขึ้นจากด้านนี้ได้เลยครับ ก็สำหรับตัวท้ายนะครับกับตัวขายึดเนี่ยเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้ง4จุดอย่างที่ผมบอกนะแล้วก็สำหรับท้ายตัวเนี้ยเราก็สามารถพับเก็บได้นะครับโดยเราก็ทำการปรับที่ตัวน็อตนะครับน็อตข้าง2ตัวนี้ เวลาเราจะพับปุ๊บเราก็ขันน็อตยึดแน่นอีกทีหนึ่งมันก็จะไม่กางออกมานะครับ ถ้าเกิดเวลาเราจะกางออกเนี่ยเราก็คลายน็อตแล้วก็ค่อยกางออกนะครับแล้วเราก็ยึดแน่นไว้อีกทีหนึ่งนะ ก็ติดตั้งได้ง่ายๆครับตัวงานของแบรนด์ Buffalo Wing นะก็สำหรับไฟเลี้ยวนะครับก็ติดตั้งอย่างที่ผมทำให้ดูนะแล้วก็ สายไฟเสียบกับตัวปลั๊กต่อได้ตามเดิมเลยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมเปิดเป็นตัวไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ สำหรับรถรุ่นไหนที่มีไฟฉุกเฉินนะครับก็จะติดขึ้นมาตามปกติเลยนะครับเราไม่ต้องไปแปลงเพิ่มแล้วนะสำหรับการที่เราใช้ปลั๊กเสริมนะครับ แล้วก็ถ้าไฟเลี้ยว ก็จะติดปกติเหมือนกันครับ ความเร็วของการกระพริบนี้ก็ขึ้นอยู่กับรีเลย์ของตัวรถเราด้วยนะครับเราสามารถปรับความเร็วของตัวไฟเลี้ยวได้นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับการติดตั้งตัวท้ายจากแบรนด์ Buffalo Wing พร้อมขายึดนะครับเฉพาะรุ่นของ CBR 650R นะครับ ปี 2019 กับ 2020 นะ ผมก็ติดตั้งให้ดูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปที่เราติดตั้งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครอยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีกหรือว่าอยากให้ผมติดตั้งกับ ชิ้นส่วนไหนอีกนะครับก็แนะนำไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ดูกันเพิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ